นี่เงียบเลยนะ
ไม่นะ
อ่า
โอเค คุณมาริเอ็มติดไมค์ที่ปกเสื้อใช่ไหม
ติดแล้วเรียบ
โอเค วันนี้เราอยู่บนรถด้วยจริงๆต้องบอกว่าพิธีกรขี้
ครับ ปวดไปถึงว่าไปเข้าห้องน้ำ
ฟังดูแปลกๆนะ วันนี้เรามากัน3คนนะครับให้เป็นคุณมาริเอ็มเป็นแขกรับเชิญแล้วกัน
เออ ครับ
อืม
วันนี้นะครับ อยู่กับพวกเราเชลซีไทยรายงานตัว เราจะมารีวิว หลังเกม เชลซีบุกเสมอเบรนท์ฟอร์ด
ครับ
2-2
อืม
เล่นเอาเสียสุขภาพร่างกายพอสมควร
เพราะว่าอะไรฮะ
แม่งเสมอ
แล้วมันก็เตะตี 2จบตี 4ผมนี้มีไลฟ์แบบยาวๆตั้งแต่ตี
<laughs>
1:30
อืม
โอ้โห
กะว่าจะรอแคปหน้าตัวเองคู่กับตารางคะแนน
เออ
ที่ขึ้นมาเป็นจ่าฝูง
เออ
อย่างน้อยก็หลายชั่วโมง
เออ
โดน
จะเป็นทีมแรกนะที่คุณโอ๊คบอกว่าจะเป็นทีมแรกที่เก็บคะแนนเกิน10แต้มในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้
อืม อืม
อ่า
สุดท้ายแม่งตกสวรรค์
ตกสวรรค์
อืมโดนเขาให้
ลงมา อ่ะ เราไปไล่เรียงกันดีกว่าสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ครับ
เริ่มที่ใครก่อนดีอยากจะพูดถึงตั้งแต่เริ่มเกมแผนการเล่น คุณโอ๊คก่อนไหม
ก็ต้องบอกว่าแผนการเล่นเมื่อวานก็ยังเป็นแผนเดิม นะครับ3-1
3-1 3-3หรอไม่
3-1
พี่ว่าไม่นะเมื่อวานเนี้ยเพราะว่าเรา ไม่มีมาโลกุสโต้ฝั่งขวา
ผมมามองว่าเมื่อวานเขาเอาเจเรลฮาโต้ไปยืนเป็นกลางฝั่งซ้ายเอนโซกลางฝั่งขวา เนาะแล้วก็เอาบูนานาเต้เป็นกลางรุกไคเซโดเป็นกลางรับมันจะเป็น diamond นี้
จะเป็น 3-3-3-1 เพราะมีเจาเปโดเป็นหน้าเป้า
อ่า แล้วก็ปีกก็คือเป็นปีกไปเลยก็คือกิตเทนปีกจริงๆเลย
ปีกจริงๆปีกตัวจริง เจมี่กิทเทนทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เปโดเนโต
เปโดเนโต
เห็นรายชื่อ11ตัวจริงขอถามความรู้สึกก่อนเลยรายชื่อ11ตัวจริงออกมารู้สึกยังไง
บอกเลย
คุณเอาไปใกล้หน่อย
แก้ไม่หาย
ยังไง
ขัดใจ
นิสัยของมาเรสกาคือ คุณ rotation ยังไงให้ได้ครึ่งทีม
อืม
คุณคิดว่าคุณกำลังเจอกับใครอยู่
เพราะเขามองไปในเกมที่จะต้องเจอกับบาเยิร์นกลางสัปดาห์หรือเปล่า
คุณรู้ไหมว่าบาเยิร์นเจอทีมในบุนเดสก็จัดชุดใหญ่
อืม
ทีมอื่นๆที่เขาเจอคู่ต่อสู้
ตอนคุณพูดก็เอาอย่างงี้
ทีมอื่นๆเขาจัดเจอคู่ต่อสู้เขาจัดชุดใหญ่หมด
อืม
อาร์เซนอลบอลกลางสัปดาห์ก็มีเตะมันก็จัดชุดใหญ่แต่เราดูถูก เบรนท์ฟอร์ดเราประมาทเกินไปหน่อย
แล้วนี่ลอนดอนดาร์บี้ด้วย
ถามคุณเอ็มบ้างเอาแค่ตอนเห็นรายชื่อ11ตัวจริงก่อนรู้สึกยังไงครับ
ก็ขัดใจครับรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ มันมาลากยาวมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วก็คือแบบรู้ว่า rotation น่ะแต่ว่าแบบมันควร rotation ตอนครึ่งหลังแม่มันไม่ใช่ว่า rotation ตั้งแต่เริ่มอ่ะเพราะว่าปกติโดยปกติแล้วกุนซือดีๆเขาทำกันนะเขาก็จะเอาจริงตั้งแต่ครึ่งแรกเลยใส่ให้มันเต็มที่เอาให้มันจบๆแล้วหลังจากนั้นมาปุ๊บจะพักค่อยพักยิงให้ได้ก่อน
ตบไปก่อนตบไปก่อน
เพราะว่ามันจะ มูก็ทำเป๊ปก็ทำนู่นนี่นั่นเขาทำหมดแต่ว่ามาเลสกาเราเลือกที่จะอ่ะเหนื่อยกันใช่ไหมเอาผ่อนครึ่งแรกไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาจริงครึ่งหลังซึ่งการทำอย่างเงี้ยมันเหมือนประมาณว่าเรากำลังเอาครึ่งเวลาแรกไปโยนทิ้ง
เออ เออ อืม
ในความรู้สึกผมประมาณนี้
เหมือนกับไปสไตล์เก่าที่แบบว่าจะโชว์การแก้เกม
อืม อืม
ครึ่งหลัง
ซึ่งก็แก้ได้ดีนะในเรื่องของแก้เกมก็ต้องยอมรับคือไม่ใช่แก้ได้ดีหรอกคนเขายังเล่นแท็กติกเดิมเนาะ
อืม
อ่า
แต่อาจจะมีปรับเรื่องของการยืนเกมรับนิดหน่อย
อืม
นะจากเดิมที่ห้อยโทซินไว้คนเดียว
อืม
อืม
กลายมาเป็นต้องห้อยโทซินกับชาโลบาเพื่อกันลูกวางบอลยาวสวนกลับ
อืม
ซึ่งทำได้ดีมากของเบรนท์ฟอร์ด
อืม
อืม
นะครับสร้างปัญหาให้กับเชลซีในครึ่งแรกและก็ได้ประตูจากลูกสวนกลับ
อืม
เนาะเราเล่นกันอยู่ยิงยิงยิงติดบล็อกเบิกอะไร เจอแดนเฮนเดอร์สันโยนยาวให้ชาเดอร์ล็อกหลบโตซิน
อืม
ยิงเข้าไปโล่งๆ
แล้วมีแค่โทซินคนเดียวโฟฟาน่าบางคนบอกว่า น่าจะวิ่งลงมาช่วยเร็วกว่านั้นคิดว่าไงบ้างโฟฟาน่า
คิดว่ามันเป็นจังหวะสวนกลับ
อืม
เนาะเป็นจังหวะสวนกลับเนี่ยมันพูดยากเนาะเพราะว่านักเตะเราอย่างที่บอกว่าแผนมาเลสกาเกมเนี้ย เวลาเกมเล่นเกมบุกจะเล่นทั้งหมด6ตัว
อืม
เกมรับจะเหลือแค่4
อืม
แต่วันเนี้ยเหมือนจะพยายามจะบุกเอาประตูนะ
อืม
ทำให้เหลือตัวสุดท้ายเนี่ยแค่ 2-3 คนเท่านั้นเอง
อืม
อืม
นะครับแล้วก็พอเจอสวนกลับนั่นแหละก็เป็นปัญหาเจอกับนักเตะที่มีความเร็วซึ่งกองหลังเราไม่ได้คล่องขนาดนั้น
อืม อืม
นะครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเกมรับที่ทำให้เราเนี่ย ตกเป็นผู้ตามอยู่1ประตู
ใช่
แต่ว่าถ้าถามคุณเนมบ้าง ครึ่งแรกเป็นยังไงนอกจากที่เรา เสียประตูแล้วไอ้ที่มันไม่ได้ประตูเนี่ยกับนักเตะใหม่เนี่ยมันเป็นยังไง
อืม นักเตะใหม่เล่นค่อนข้างหงุดหงิด
เออ
คือมันเหมือนเป็นจังหวะดวงแตกเลยนะพี่คือแบบเอเตวาวแม่งก็ป่วย
อืม อืม
พาวเมอร์แม่งก็แบบอ่ะยังต้องรอเออ
เพิ่งจะหายเจ็บกลับมานะยังไม่อยากจะเสี่ยงนะ
ยังไม่ อยากจะเสี่ยงแล้ว ไอ้นาโนเต้ก็ยังสมกึกสมกัก
อ่า
เออแล้ว
แต่ฮา
เหมือนจะ
เออ
หนักเลยแบบหนักแบบประมาณว่าแบบโหเล่นยังไงให้ผมคิดถึงซานโชเล่นยังไงให้ผมคิดถึงโนนี่
เอ
<laughs> เออ
อ
feel อย่างนั้นเลย
เออโนนี่มาดูเก้เดี๋ยวค่อยพูดท้ายรายการ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวแฟนอาร์เซนอลเกี้ยวก้าวเกี้ยวก้าวโนนี่มาดูเก้
อืม
เหมือนปลากระดีได้น้ำ
เออแต่เอากิตเทนของเราก่อนเนี่ยแหละ
อืมอืม
ด่ามันก่อนต้องทำยังไงให้ถึงจะสำนึก
คือกิตเทนเนี่ยผมมีตอนที่พี่เบียร์ไลฟ์อยู่ผมมีแชทไปนะว่า
<laughs>
อืม
ซื้อมาได้ไง50กว่าล้าน
อืม อืม
เออ
คือว่า
ปั่นราคาเหลือเกิน
มันไม่มีแววเก่งไม่น่าละดอร์ทมุนด์รีบขาย
เออ
นะก็คือกิตเทนตอนแรกเนาะเอาฮาโต้ก่อนได้ไหม
อืม
ไล่มาเลย
ฮาเจอเร็วฮาโต้เด็กอายุ
เอาเข้าตัว
ที่หลายคนบอกว่านี่เอามาสลับกับมาคูคูเรย่าบ้างก็ได้จะได้มีตัวสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเมื่อวานนี้จัดให้แล้วตัวจริงไม่มีคูคูเรย่าด้วย
19 มาโคคูเรยา เรียบร้อยเลยต้อง
อืม
เป็นยังไงอาฮาโต้
บอกว่าคือเจอเร็วฮาโต้เนี่ยตอนอยู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม
อืม
แบ็กซ้ายตัวจริงอายุ 19ลงเล่นกว่า100นัด
อืม
ครับ
นี่โปรไฟล์ elite คือเทพมาก
อืม อื
แต่พอมาอยู่เชลซีนะเล่นในพรีเมียร์ลีกเห็นได้ชัดว่าเขาปรับตัวไม่ได้
อืม
กับจังหวะบอลการจับบอลจับลั่นจับยาวเข้าบอลช้าถูกที่อย่างแย่คือถูกแย่งบอลจากข้างหลัง
อืม อืม
เนาะอันนี้คือสิ่งที่แย่ที่สุดเลยผมว่าเจอฮาโต้ต้องรีบเรียกฟอร์มกลับมาไม่งั้นไปไม่กลับ
อืม
กูไม่กลับ
อืม
มูดิก
มีฟอร์มคือเรียกฟอร์มตอนที่อยู่ เนเธอร์แลนด์ลีกดัตอย่างเงี้ย
อ่า
แต่การที่มาเล่นในพรีเมียร์ลีกมันลีกก็ไม่เหมือนกันละทีมก็ไม่เหมือนกันละ แหมจะเอาฟอร์มเก่งอย่างนั้นมาใช้ที่นี่ได้ไหม
คือเหมือนคืออาจจะไม่ต้องฟอร์มดีสกัดอะไรสวยๆคืออย่างน้อยควรสร้างความมั่นใจ
อืม
จ่ายเล่นไม่พลาดจ่ายบอลแม่นยำเพื่อสร้างความมั่นใจแล้วสะสมไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
แต่ตอนนี้เจอร์ฮาโต้ได้โอกาสทุกครั้งไม่ได้ดีเลยไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยนะครับ
อืม อืมสวัสดีคุณพิริด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณพิริครับ
สตูดิโอเคลื่อนที่ของเรา ทีนี้คุณโอ๊คซัดเจอเรลฮาโต้ไปแล้ว
<laughs> รวมกันเฉพาะกิจ อืม
ผมถามคุณมาริเอ็มบ้าง
กี่เทนเนี่ย
เจมี่กิเทนเป็นยังไง
คือ
ช่วยสับให้ฟังหน่อย
ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ดูดีกว่าซานโชไม่ได้ดูดีกว่ามาดูเอเคแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็พยายามจะไปแหละแต่ว่าไปแล้วลืมบอล
วันนี้ผมอยากจะฟัง คุณเอ็ม อืม
feel เหมือนว่าสับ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 แล้วก็เอ้าบอลแม่งกระดอนหลุดออกจากเท้าเฉยแล้วก็เสียเออส่วนใหญ่จะหนักไปทางเสีย
อืม ครับ
แล้วจังหวะที่แบบว่า จะเรียกว่าไงเดียเหมือนพอยิ่งเล่นแล้วเหมือนเขายิ่งเสียความมั่นใจไปเรื่อยๆ
อืม
มันมีแต่แบบอ่ะ พอบางคนเงี้ยยิ่งเล่นมันจะค่อยๆรวบรวมสติเอ้ยกูพลาดด้วยเดี๋ยวกูค่อยๆเล่นดีค่อยๆปรับตัวแต่อันนี้คือแบบยิ่งเล่นยิ่งเสีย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 ไปเรื่อยๆเออรู้สึกว่าการปรับตัวที่อังกฤษนี่สำหรับเขากลายเป็นปัญหาซะงั้นทั้งที่จริงๆแล้วเขาเคยเล่นที่อังกฤษมาก่อนสมัยอยู่กับ academy ของซิตี้
อืม อืม ครับ แต่ไปชุบตัวที่บุนเดสไง
ใช่ใช่ใช่
หลายๆตัวที่เราเห็นแล้ว
แต่
ทางนักเตะอังกฤษเอง
ผมขอแวะไปฮาโต้นิดนึงได้ไหม
ได้
มีส่วนตัวนิดนึง
เสริมมาได้
คือผมมีความรู้สึกว่านักเตะจากลีกฮอลแลนด์เนี่ย มันในยุคปัจจุบันนะค่อนข้างจะแป๊กกับพรีเมียร์ลีกซะเยอะดูจากเคสของที่
อืม
สมัยเทนฮากอยู่ที่ซื้อไปแมนยูอะ
ครับ
แป๊กทั้งนั้นเลย เออแล้วฮาโต้เนี่ยตอนนี้อย่าให้เป็นเคสนั้นด้วยเลยได้ไหม เออ
เหมือนเห็นแววอ่ะ
อืม
เหมือนเห็นแววนั่นก็เห็นได้ชัดเจนว่าเล่นกันไม่ได้เลยสำหรับพี่นะ ฮาโต้
เกเต้
กิเทนนะครับฝั่งนั้นอ่ะฝั่งซ้ายอ่ะแล้วก็จริงๆมีตัวยืมก็คือโบนาโนเต้อีกคนหนึ่งนะที่เล่นตรงกลางนะจริงๆก็จะเยื้องๆมาฝั่งซ้ายแหละนะครับบางจังหวะโอ๊กอาจจะมองว่าเขาเป็น
โบนาเต้
ตัวกลางเลย ตัวกลางรุกเลยที่แบบตัว playmaker แทนพาเมอร์แทนเอเซวานะครับแต่เชื่อไม่ได้สำหรับ
เชื่อมบอล
อืม
สำหรับโบนานอตเต้พี่ว่ายังหาตำแหน่งอะไรยังงงๆอยู่ แต่ว่าบอลน่ะมันก็ไม่ค่อยไปถึงเขามากเท่าไหร่ จริงๆจะเป็นชาโลบาที่เป็นตัวขึ้นเกม
อืมขึ้นมาซะสูงด้วย
แล้วก็เลย เมื่อวานเนี้ยชาโลบาเป็นตัวหลังฝั่งซ้ายไงมันก็เลยเทไปทางฝั่งซ้ายเยอะ
อืม
ไม่ค่อยจะขึ้นทางโฟฟาน่านะ พอมาขึ้นทางฝั่งซ้ายแม่งก็คืออยู่ที่ฮาโต้กับกิทเทนนี่แหละที่มันเล่นกันไม่ได้เลยหนึ่งเรื่องการประสาน3ตัวประสานเนี้ยประสานกันไม่ได้
คอมโบนรก
แล้วพอไปสุดเส้นไปถึงริมเส้นไปถึงเกมรุกเนี่ยมันก็ต้องไปอยู่ที่กิทเทน
อืม
ที่คุณจะต้องทำไงก็ได้ไม่ว่าจะเป็น ตัดเข้ามายิง ก็ไม่ได้
อืม
เลื้อยกินตัวทะลุทะลวงช่องไปก็ไม่ได้หรือจะเปิดคอร์สสวยๆเข้าไปตรงกลางไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เพราะนั้นครึ่งแรกเราเห็นได้ชัดเจนว่าแบบ มันไม่ได้จริงๆฝั่งนี้
อืม
ทีนี้ครึ่งแรกเราก็ตกเป็นรองแล้ว1-0
ครับ
พักครึ่งเวลา เอนโซ มาเรสกาแก้เกม เป็นยังไงกับการ เปลี่ยนที3ตัว แต่ก็มีเอ๊ะนิดนึง
ก็ต้องบอกว่าการแก้เกมเร็วของมาเลสกานี่ก็ต้องชื่นชมนะที่เขาเริ่มรู้เกมไม่ได้ดีขึ้นเลยในครึ่งแรกเนาะแต่ว่าก็เปลี่ยนตัวถูกจุดเนาะเปลี่ยนโบนานาเต้ออกเปลี่ยนกิทเทนออก
ครับ
นะครับแต่ผมว่าที่นิดนึงตรงที่เขาเปลี่ยนเอาไทริกจอร์จลงมาด้วย นะครับคือ
เราไปเล่นหน้า
ไทริกจอร์จเนี่ย
แล้วเอามาเป็นหน้าเป้า
พยายามจะขยับเจาเปโดเพื่อมาเล่นหน้าต่ำเนาะเพราะครึ่งแรกเจาเปโดเล่นหน้าเป้าแล้วเล่นไม่ออก
ก็เลยต้องลงต่ำ
ลงต่ำมา
มาล้วงบอลล้วงอะไรกันอยู่
กิทเทนมีเวลาในสนามเยอะเกินไป
ใช่แล้วก็พอ ไทริกจอร์จลงมาเล่นหน้าก็เล่นไม่ได้ในนั้นผมต้องติมาเลสกานิดนึงว่าคุณดึงมาร์กิวกลับมา
<laughs> ดึงมาใช้วะ
ไม่ใช้
คุณไม่มีอะไรติดตัวสำรอง
อืม
ไม่มีชื่อในสำรอง ป่วยเปล่าเจ็บเปล่า
คือตอนนี้ที่ดูจากข่าวแหล่งข่าวอ่ะคนที่ป่วยคือเอสเตวาที่ไม่มีชื่อแต่มาร์กิวไม่มีอันนี้ผมว่านั่งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับมาร์กิวถ้าถามว่าตอนนี้กองหน้าเรามีแค่เจาเปโดเนาะ
อืม อืม
คนเดียวที่เป็นตัวหลัก
ที่เป็นตัวหลักคุณควรจะมีหน้าธรรมชาติสำรองนั่นคือมาร์กิว
แล้วก็ไทริกจอร์จก็ลองให้เล่นหน้าเป้าแล้วไงในเกมที่แล้วกับฟูลแลม
ไม่ได้เลย
แล้วเกมนี้เป็นไง
โอ้โห
ครึ่งหลัง
โดนโยกเดี๋ยวเป็นหน้าเดี๋ยวปีกซ้ายพอปีกซ้ายตัวจริงมาตัวเองถูกโยกกลับไปเป็นหน้านั่นเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้มีตำแหน่งที่แท้จริงตำแหน่งปีกซ้ายของเขาที่เป็นตำแหน่งถนัดก็สู้ใครไม่ได้ต้องขยับไปเล่นหน้า
อืม
พอตำแหน่งเล่นหน้าพอเจอกองหน้าตัวจริง เขาก็เล่นไม่ได้นะครับต้องขยับไปเป็นปีกคือขยับไปขยับมานะซึ่งผมพูดเลยว่าการเปลี่ยนไทริกจอร์จลงมาเนี่ย นี่คือจุดเสียหายเพราะสุดท้ายแล้วคุณเลือกพาลเมอร์ลงมา คุณอยากจะขยับเจาเปโดไปเล่นหน้า นะครับสุดท้ายพอเกมมันได้ประตูตีเสมอแล้วอยากจะลุกเอาประตูที่2 ไม่รู้จะเปลี่ยนใครแล้วไทริกจอร์จเพิ่งลงมา
อืม
เลือกเปลี่ยนจอเปโดออกซึ่งเสียหาย
แทนที่ว่าจะจริงๆอ่ะทาริกจอร์จไม่ควรจะลงมาแต่แรกหรือว่าก็ควรจะเปลี่ยนออกกล้าเปลี่ยนออกเหมือนเกมที่แล้ว
ไม่ควร
อืม
ส่งลงมาแล้วก็เปลี่ยนออก เพราะว่าจริงๆนะถ้ายังมีเจาเปโดแล้วก็ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นกานาโชแทน
อืม
อย่างเงี้ยมันก็น่าจะน่ารักน่าลุ้นกว่าไหม
ใช่ครับใช่
ก็คือการแก้เกมในครึ่งแรกนะครับเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยเห็นความวูบวาบแตกต่างชัดเจน
อืม
แล้วก็แม่งก็เป็นแบบอีหลอบเดิมที่เราว่ากันว่าแบบครึ่งแรกมึงไม่รู้จะลองอะไรยังไงแล้วค่อยมาแก้ครึ่งหลังมันส่งอาวุธหนักทีหลัง
อืม
มันก็จริงๆตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะทันแล้วแหละ
อืม
ตามอยู่ลูกเดียวแล้วส่งชุดใหญ่จัดหนักมาบาซูก้ามาเนี่ย
อืม
แม่งค่อยยิงไล่มาไล่มานะพาเมอร์ ลงมาโชว์ความ world class ชัดเจนนะครับเกือบจะได้ลูกที่2ด้วย
อืม โอ้
เสียดาย
เคเลเฮอร์นี่เหมือนอ่านทางกันนะ
อ่านมาเลยแล้วก็โดดเซฟ
ซึ่งเราทำสวยนะลูกนั้นน่ะ
เซฟได้ยังไงวะ
เรา
ใช่
จังหวะนั้น
ทำสวยทำกันมาสวยแล้วแต่แบบโอ้โหเขาโดดเซฟสุดยอดเลย
อืม
ครับทีนี้ก็มาได้จากไคเซโดซึ่งก็เป็นตอนที่กานาโชลงมาแล้ว
อ่า
อ่ะเราเปลี่ยนตัวแล้วรูปเกมมาเราตีเสมอได้ กานาโชเป็นยังไงเมื่อวานนี้ขอโฟกัสตั้งแต่ที่ลงมาแล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูที่2ของเราแล้วก็รวมถึงที่ใครบ่นอาจจะเรื่องที่เสียประตูที่2ด้วยเช่นกันแสดงความคิดเห็นกับกานาโชก่อนขอเริ่มคุณมาริโอก่อน
ของผมมองว่ากานาโชเนี่ย ควรจะได้ลงเร็วกว่านี้
อืม
ควรได้ลงแทนไฮริกจอร์จตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
นะครับซึ่งเขาน่าจะวูบวาบกว่านะด้วยความที่เป็นตำแหน่งถนัดด้วย
อืม
ปรากฏว่าได้มาลงท้ายเกมแล้วก็ประตูที่ได้มาต้องยอมรับว่ากานาโชมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
นะตบตัดเข้ามาจะย้อนหลังเพื่อนนิดหน่อยแต่ว่าบอลก็มาจากเขาจริงๆเนาะต้องพูดถึงลูกที่เสียเลยไหม
อืม ครับ อ่ะด้วย
แล้วก็ลูกที่เสียนะผมไม่ได้มองว่าเป็นความผิดพลาดของกานาโชแต่ผู้เดียว
อืม
โอเคยอมรับกานาโชประกบ ไม่ดีแหละ
อืม
แต่ว่าจังหวะนั้นนะถ้าคุณไปย้อนดูภาพช้านะจังหวะที่เราเสียประตูที่กองผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดมงชงมาเสาสองอะ
อืม ครับ
นักเตะเราล้อมนักเตะของเบรนท์ฟอร์ดอยู่4ตัว
อืม
แต่เรากลับปล่อยให้เขามงได้เพราะว่านี่คือแนวรับเรามีปัญหามากกว่าไม่ใช่
อืม พลาด
อืม
ทั้งทีมอืมอืม
พลาดทั้งแผง เขาเตือนด้วยการทุ่มไกลมาหลายทีแล้วเราเห็นว่า
อืม
อืม
เมซันเชสถึงขั้นต้องปัดข้ามคานไป
มีแบบบ่นทำหน้าสายตาด้วยบ่นเพื่อนหลายรอบนะว่าแบบเอ้ยมันปล่อยมาให้ทะลักแลบอะไรมาขนาดนี้ได้ไงนะ
อืม
เพราะนั้นโดยรวมอะกานาโชเป็นยังไง
ผมมองว่ายังวัดอะไรไม่ได้หรอกแต่ผมเชื่อว่าดีกว่าคิทเทนครับ
อืม
ดีกว่าคิทเทนแน่นอนชัดเจน
ชัดเจน อืมแล้วก็รวมถึงไทริกจอร์จด้วยนะ
คิทเทน โอ้
ที่คุณเปลี่ยนออกมาอาจจะเป็นที่คุณบอกว่าโอเคดีที่มาเลสกาเปลี่ยนตัวเร็ว แต่ตรงเนี้ยถอดติ่งอยู่นิดนึงที่มึงเลือก
อืม
ไทริกจอร์จหรือเปล่า
อืม
อ่ะทีนี้คุณเอ็มเป็นไงบ้างเกี่ยวกับกันเนี่ยทั้งไทริกจอร์จแล้วก็ กานาโชขอ รวมกันมาเลยยำรวมกันมาเลย
โอเค ก็ในส่วนของไทริกจอร์จผมคิดว่าตอนนี้น้องมันเหมือนเสียศูนย์ไปเยอะแล้วในเรื่องของสภาพจิตใจตั้งแต่นัดก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าผมก็มองแล้วว่าไอ้ตอนที่มัน
อืม
ก่อนที่ตลาดจะปิดอ่ะ
อืม
ผมสัมผัสได้ว่านี่จะเป็นเกมสุดท้ายของเขาหรือเปล่าเพราะว่าแม่งลงมาแล้วก็โดนเปลี่ยนออกเลยเออ
อืม